ปกตินะ
อ่ะ
จะลุกขึ้นแบบนี้ไม่ได้
อ่าไม่ได้
จะต้องลุกขึ้นอย่างอย่างนี้นะคุณหมอนะคือยันอย่างนี้เลยนะ ลุกขึ้นอย่างนี้ นี่ ก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้ แต่ตอนเนี้ย ลุกขึ้นได้เลย
อืม
ตอนแรกตอนแรกที่ที่เอ่อ ไม่สามารถที่จะยกขาอย่างนี้ได้ได้ได้เยอะขนาดนี้
อืม
อ่า
มันมันเป็นยังไงครับมันพับไหม
มันมันมันจะปวดมันจะปวดแล้วก็เนี่ยเส้นเส้นข้างๆกับเส้นข้างเนี้ย เมื่อก่อนจะเป็นตรงกลางแต่ แต่ภาคหลังๆจะเป็นข้างๆอืมพอภาคหลังๆเป็นข้างๆแล้วก็จะพับเข่าไม่ได้จะจะยกไม่ได้แบบนี้แหละ แต่ตอนเนี้ยคือได้ละ คือได้แล้วแต่มันอาจจะไม่สุด เนี่ยมันยังมีตึงๆอยู่นิด แต่ว่ามันก็ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะอืม
อืม อืม
อืม เคยฝังเข็มมาแล้วด้วย แต่มันดีอยู่แป๊บๆแล้วมันก็กลับเหมือนเดิมอันนี้ดีกว่าค่ะอันนี้ดีกว่า
อืม
อันนี้คือคือคือมาระยะที่ ที่ที่ที่เจ็บมากกว่า <laughs> มาระยะที่เจ็บมากกว่าก็เลยก็เลยมีความรู้สึกว่า
อืม
อืมมันมันมันดีขึ้นอ่ะมันดีขึ้นมาก ปกติอย่างเงี้ยยกไม่ได้แล้ว
อืม
เลิกพูดเลยไม่ต้องพูดเลยเนี่ยไม่ได้แล้วแต่แต่ตอนเนี้ยคือได้แล้ว สามารถยกอย่างนี้ได้คือได้ ขึ้นบันไดได้ด้วย
อืม
ปกติขึ้นบันไดไม่ได้ <laughs> ต้องจับราวขึ้น
อืม
ต้องจับราวขึ้นต้องต้องโหนตัวขึ้นอ่ะ
อืม
เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้เข่าเนี่ยกระแทกมากเกินไป
อืม
คือคือพยายาม save มันเหมือนกันก็ก็ใช้วิธีการโหนเอา โหนได้ก็โหน เมื่อกี้ไม่ต้องจับเลยขึ้นได้ลงได้เลย
อืม
ขึ้นได้ลงได้แบบแบบปกติ แต่ยังมีอาการแบบตึงนิดหน่อย
อืม
มันมันดีกว่าเมื่อก่อนเยอะคิดว่าตอนตอนกลับบ้านเนี่ยคงคงไม่ต้องจับราวบันไดแล้วล่ะ
ดีครับ
ไม่ต้องจับแล้ว มีความรู้สึกว่าเออน่าจะเหมือนปกติแล้ว